พระรับเงินได้หรือไม่ โดยหลักของพระธรรมวินัยในพระพุทธศาสนา เถรวาท พระภิกษุไม่ควรรับเงิน หรือจับต้องเงินโดยตรง ซึ่งรวมถึงเงินสดบัตรเครดิต หรือทรัพย์สินมีค่าอื่นๆ โดยมีหลักฐานจากพระวินัยปิฎกว่า ภิกษุใดรับทองหรือเงิน ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เหตุผลที่พระไม่ควรรับเงิน เพื่อป้องกันมิให้พระยึดติดกับวัตถุ หรือมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องทางโลก เช่น การค้าการสะสมทรัพย์ ส่งเสริมการถือสันโดษและพึ่งพาญาติโยมในเรื่องปัจจัยสี่อย่างถูกต้อง แล้วพระอยู่ได้อย่างไร ญาติโยมถวายสิ่งของโดยตรงเช่นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค หรือบัตรเติมเงินบัตรโดยสาร มีผู้ดูแลปัจจัยแทนคือไวยาวัจกร ซึ่งเป็นฆราวาสที่รับเงินบริจาคแทนพระแล้วจัดหาสิ่งของที่จำเป็นให้ แม้จะมีข้อห้ามทางวินัยแต่ในบางพื้นที่ โดยเฉพาะในเมือง หรือชุมชนสมัยใหม่ พระอาจรับเงินจากญาติโยม ซึ่งเป็นเรื่องที่ยังมีข้อถกเถียงกันมากในสังคมไทย